สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตทำขนมอบแบบที่ไม่มีสูตรนะคะ นึกเอา ไม่ใช่นึกทิปด้วยนะ นึกแล้วทำจริง <laughs> ไม่มีสูตร ก็นึกว่าออกมาไม่น่าจะดี ก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอขั้นตอนเอาไว้ให้ดู พอทำเสร็จออกมา ดีแฮะ จัดการทำให้ทุกคนดู ตามนี้เลยแล้วกันนะจ๊ะ เริ่มด้วยโบทก็เตรียมถาดอบนะคะ เอาเนย เอาไข่นะคะ โยเกิร์ต น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ คลุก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 ผสมในถาดนี้แหละ หลังจากนั้นก็ใส่แป้งอเนกประสงค์กะเอา แล้วก็ cornmeal นะคะ เป็นแป้งข้าวโพดที่มีเนื้อหยาบๆนะคะ ก็ผสมผสมผสมเข้าไป อ้าวป้าโอ๊ตลืมตอนแรกใส่ไข่ด้วยนะทุกคน คลุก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 เข้าไป สักพักหนึ่ง มันเหนืดเหนืดเหนียวเหนียวแห้งๆปอก็เลยนึกเอ๊ะปอลืมอะไรหรือเปล่านะ อ๋อ ปอลืมของเหลวจ้ะปอก็ใส่นมนะคะ ใส่นมแล้วก็คลุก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 เข้าไป เท่านี้แหละคลุกเข้าให้เข้ากันนะคะโป๊ดเปิดเตาเอาไว้แล้ว สี่ร้อยห้าสิบ ฟาเรนไฮต์นะคะ ก็อบเข้าไปนะคะโป๊ดไม่ได้ตั้งเวลาอบหรอกโป๊ดดูกะดูว่าเอาออกมาแล้วของเหลวไม่เหลวแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยอร่อยเหมือนกับเค้กกล้วยหอมนะคะ ใส่เนย ใส่ไข่ โยเกิร์ต เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ ของเหลวนะคะป้าโอ๊ตใช้นมช็อกโกแลตนะคะ สามขวด ขวดน้อยๆนะคะโป๊ดมีนมช็อกโกแลตที่ดื่มเพียวๆแล้วหวานจังเลยนะคะโป๊ดก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาทำขนมได้นะคะ แทนนมจืด ปกติเราก็จะใช้นมจืดนะคะทำครั้งนี้ก็เลยเอานมช็อกโกแลตมาทำแล้วรสหวานเนี่ยก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลเยอะตอนแรกอะ่ะโป๊ดลืมนึกไปไงโป๊ดดันใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง ไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ เท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย